ไม่ได้ไงถูกไหมพวกมึงสองคนเนี่ยเหมือนแบบปล่อยให้วันนี้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์อะไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
อืม วางแผนมาจีบบ้านนี้อะ
ฮัลโหลดิฮัลโหลดิ ฮัลโหลทำไง ฮัลโหล เออฮัลโหลดิฮัลโหลหาใคร หาใคร ฮัลโหล สั่งข้าวอ่ะสั่งข้าวอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลดิ ฮัลโหลครับ ใครเอ่ย ไหนดูดิใครเอ่ย คุยกับใครดูดิ
กูก็อยากเอาเงินไปเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองเหมือนกัน แต่กูจีบผู้หญิงไม่เป็นกูพยายามแล้ว
ฮัลโหลวางยังโทรศัพท์อ่ะดูดิ ดูดิเอามาดูดิวางยัง วางยัง วางยัง โทรใหม่ดิโทรใหม่ดิ โทรใหม่ดิโทรไง ฮะ โทรใหม่ดิโทรไง เร็ว โทรไงโทรดิ โทรดิ โทรไง โทร โทร